Hey.
นะครับในเพจ ขายที่ดิน ตำบลเชื้อเพลิงและพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ จะมานำเสนอที่ ให้ พี่ๆที่สนใจ กำลังหาซื้อที่ตอนนี้ได้ ดูกันอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ที่สวยมากนะครับ อยู่ด้านหลัง โรงงานบ้านเชื้อเพลิงนะครับ โรงงาน HBI นะครับ อยู่ลึกจากถนนดำเส้น214ซึ่งเป็นถนนหลักอยู่ประมาณ 300-400 เมตรเนี่ยครับ ตรงนี้ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าพิกัดแปลงแล้วนะครับ แล้วก็ จะนำเสนอ ให้พี่ๆได้รับ ชมรับฟังกัน เลยนะครับ ในเนื้อที่ตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ 6 ไร่ นะครับ 95 ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่สวยนะครับ เพื่อปรับที่ทางใหม่ ก็ทำไม่มากนะครับ เหมาะสำหรับทำ กิจการหอพักรีสอร์ทหลังโรงงานนะครับ จะเหมาะสมมากนะครับ แล้วก็จะ เลี้ยงสัตว์เพื่อควบคู่หรือว่าจะทำกิจการเกี่ยวกับการเกษตรอย่างเดียวเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนที่ว่าจะ นำไปต่อยอดในส่วนนี้นะครับ นี้ก็ ผมอยู่ในส่วนของพิกัด ในส่วนของเนื้อที่ดินนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ รถเข้ามาสะดวกสบายนะครับ ในอนาคตนี้จะเป็นคอนกรีต ยาวไปนะครับ แต่ ช่วงนี้ยังถึงแค่ด้านหน้าเป็นบางส่วนนะครับ ผู้ที่จะประกอบการ สามารถต่อยอดได้ไปไกลแน่นอนครับในตรงนี้ ผมอยากที่ว่าจะนำเสนอมากเลยครับผม6 ไร่ 95 นะครับ มีต้นไม้ ยืนต้นไม้เนื้อแข็งนะครับ เหมาะ ที่ว่าจะต่อยอดเอาไป ทำในส่วนของตัวเองได้นะครับ นะฮะจะมีแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถที่ว่าจะ ทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ครับผม อยู่ห่างจากเส้น 214 ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ จะเข้าทางด้านข้างของโรงงาน HBI นะครับ เนื้อที่ ค่อนข้างที่ว่าจะสวยเป็นทำเลที่ดีมากๆนะครับ ด้านหน้าแปลงนี้จะเป็น ริม จะเป็น ท้องนานะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้าน แต่ว่าปลูกบ้านไว้บ้างแล้วนะครับ ด้านหน้าบ้านเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนด้านหลัง จะไปติดกับบ้านหนองชูงนะครับ ครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าทำหอพักนะครับ จะรองรับคนในโรงงานที่ว่าอยู่ต่างถิ่นนะครับ มา อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งยังขาดแคลนหอพักอยู่นะครับ ถ้าทำก็จะต่อยอดไปได้ไกลแน่นอนครับ คนในโรงงานประมาณ 3,000 คนนะครับ แล้วก็ มีรถราเข้ามาสะดวกสบายประปาถึงพร้อมที่จะสานต่อในส่วนตรงนี้นะครับ ผู้ที่ได้ครอบครองในส่วนตรงนี้ไปนะครับ ไปได้ไกลแน่นอนครับ ผม คาดคะเนดูแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ จะนำเสนอบอกราคานะครับ ไร่ละ 650,000 นะครับ แต่ก็สามารถต่อรองได้นะครับ ยินดีนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผม ให้ไว้ในคลิป บอกรายละเอียด ติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็ คงจะเพียงพอในการนำเสนอนะครับ ผมขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ในเพจนี้นะครับ ยินดีที่จะปรับปรุงในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณ
I know I would be nothing.